สวัสดีครับ ผมนายวิชิตพลมีแก้วนะครับ คุณครูโรงเรียนบ้านอูตูมนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับเด็กดีคนหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่หมู่บ้านกองปอเหนือนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ และหมู่บ้านนี้นี่เองนะครับที่ผมจะพาทุกท่านนะครับไปรู้จักกับเด็กดีคนหนึ่ง นะครับ ซึ่งเธอมีชื่อว่าเด็กหญิงศรียา พัลลภศิรินะครับ เรื่องราวของเด็กคนนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชม ตามผมมาเลยครับ
เรื่องราวของเด็กหญิงศรียา ซึ่งเธออยู่ในครอบครัวที่แตกร้าว พ่อแม่ต้องแยกทางกัน เรื่องราวทั้งหมดของครอบครัวส่งผลมาถึงชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเธอ ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ในแต่ละวันของเธอก็เปลี่ยนแปลงไป เด็กหญิงศรียา พัลลภศิริ เรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านอูตู ตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านกองปอเหนือ ซึ่งหมู่บ้านมีระยะทางห่างจากโรงเรียนเป็นระยะทาง 6 กิโลเมตร สมาชิกในครอบครัวของเธอทั้งหมดมี 5 คน อาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆ ที่ไม่มีไฟฟ้าและสิ่งอำนวยความสะดวกแม้แต่ชิ้นเดียว สภาพบ้านของเด็กหญิงศรียา พัลลภศิริ เป็นบ้านชั้นเดียวที่มีไม้ท่อนเล็กๆเป็นโครงสร้าง และมีไม้ไผ่ที่นำมาทำเป็นแผ่นเพื่อจะเป็นผนังและพื้น สภาพบ้านไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นัก เพราะมีเสาบ้านที่เล็กๆ และผุพังไปแล้วบ้าง อีกทั้งยังมีไม้ไผ่ที่เป็นผนังและพื้นที่ไม่ค่อยมีความแข็งแรงเท่าไหร่นัก อาจจะเป็นอันตรายต่อการอาศัยอยู่ในบ้านของเธอ ภายในบ้านของเด็กหญิงศรียา ไม่มีแม้กระทั่งห้องนอนหรือห้องนั่งเล่น แต่มีเพียงแค่ห้องสี่เหลี่ยมเพียงห้องเดียว ที่คนในครอบครัวจะทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ไม่ว่าจะหุงข้าว ทำอาหาร กินข้าว และแม้กระทั่งเป็นที่นั่งพูดคุยกัน รอบๆบ้านก็มีแสงส่องผ่านแผ่นไม้ไผ่เกือบทุกจุด เวลาลมพัดมาก็จะรู้สึกถึงอากาศหนาวเย็น ที่เป็นแบบนี้ เพราะผู้เป็นแม่ ที่ไม่มีอาชีพหลักในการหาเลี้ยงครอบครัว และไม่มีแรง ที่จะหาเงินหรือทรัพยากรอุปกรณ์ต่างๆในการซ่อมแซมบ้านหลังนี้ จึงทำให้สมาชิกทุกคนในบ้านหลังนี้ต้องอยู่ตามสภาพต่อไป เด็กหญิงสียา เป็นเด็กมีความกตัญญู รู้คุณคน ทุกๆครั้งที่เขาอยู่บ้านหรือกลับมาจากโรงเรียน เขาจะต้องมาทำหน้าที่ต่างๆ ไม่ว่าจะหุงข้าว หาผัก ที่มีในป่าหรือตามหมู่บ้าน เพื่อที่จะนำมาเป็นอาหารให้กับสมาชิกในครอบครัว เพื่อแบ่งเบาภาระของผู้เป็นแม่ แม้ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบา เธอก็ไม่เคยบ่น เพียงแค่หวังว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับผู้เป็นแม่ ถึงเธอจะไม่มีเวลาเล่นกับเพื่อนๆ แต่เธอก็มีความสุขที่ได้แบ่งเบาภาระให้กับผู้เป็นแม่
ครับผมตอนนี้นะฮะเราก็ได้อยู่กับครอบครัวนะครับของเด็กหญิงสียา นะครับตอนนี้อันนี้ก็เป็นคุณแม่ของเด็กหญิงสียานะครับครอบครัวของเขาที่อยู่บ้านหลังนี้นะครับซึ่งจะอยู่ด้วยกันทั้งหมด4คนนะครับซึ่งบ้านเล็กๆหลังนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถามแม่สักนิดนึงนะฮะอยากจะรู้ เรื่องราวของสียาว่าอยู่บ้านเป็นยังไงนะครับโอ้ นภูมือนั่ง โอดอไม่ใช่แม่เลย
ไม่ใช่ปะ
ไม่ใช่เนี่ยมาว่าต้องมันแต่แม่เนาะไม่ใช่คลาแล้วนี่
ไม่ใช่ปะไม่ใช่ปะ
นพูกินต้องเวียวิยา
อ่ะเก็บลงกี่ทุเด้อเก็บมาลงกี่ไปบ่า
นะ แบบนี้
เก็บลงกี่กูก็เดกี่ตา
นเบต้ามากอะไรทุกๆสิ
อ่ะกะเบตามา กะเลยปะนะมวยโตแม่โออันตะเกเบฮะนะ กะเบตามา กะเลยปะแต่มุได้แต่กะแม่แต่ โตแม่โออัน
ชมแบบนี้ โอเจมีคำมาถึงแค่พรมีมาเนี่ยดอกเด็กๆก็เนาะ มาฟังมาตาสิ
มาแต่เนี่ยกะดอกไม่ยากะดอกบ่เป็นนี่
ใจแม่
เราก็ทำนาทีก็ล่างนาที
ชมแบบนี้ ดูมาวีละ ครับอันนี้ก็คือความคิดเห็นนะฮะของแม่นะฮะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นครอบครัวเล็กๆนะฮะแต่ ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะฮะถึงแม้จะมีบ้านเล็กๆนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขา นะครับนี่คือครอบครัวแบบอย่างที่ดี นะครับ ครับผมและนี่นะครับคือเป็นการเดินทางของเด็กหญิงศรียานะครับในการเดินทางไปโรงเรียนนะครับเขาจะใช้ เดินเท้าเปล่านะครับ ไปโรงเรียนเพราะว่าบ้านของเขานะครับ ไม่มียานพาหนะอะไรสักอย่างเลยนะครับเขาเดินทางไปโรงเรียนนี้นะครับ เป็นระยะเวลาเป็น 11 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงตอนนี้เขาก็อยู่ม.3 แล้วนะครับเขาต้องเดินทางอย่างนี้ตลอดเวลานะครับ ยังดีนะครับที่ปีนี้ยังมีน้องเป็นเพื่อนนะครับ แต่ที่ผ่านๆมาเขาจะต้องเดินเพียงลำพัง เพื่อที่จะไปหาความรู้พัฒนาตนเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปถามเด็กดีกว่านะครับ ว่าเขามีความรู้สึกยังไงในการเดินมาเรียนนะครับ ตามผมมาเลยครับ ครับผม ตลอดระยะทางที่เดินมานะครับ เด็กๆก็เหนื่อยนะครับ ก็จะต้องนั่งพักกัน นะครับ สียา ถามหน่อย เดินมากี่ปีแล้วลูก
11 ปีครับ
11 ปี ตั้งแต่อนุบาลเลยนะครับ ถามหน่อยเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อย
ท้อไหม
ไม่ครับ
เพราะอะไรถึงไม่ท้อ
เพราะอยากเรียน
เยี่ยมเนาะสิ่งนี้แหละที่เราต้องทำเนาะจะสู้เนาะ โอเค เยี่ยม ไปกันต่อเลยไหม ไป
ชีวิตความเป็นอยู่ในโรงเรียนของเด็กหญิงศรียา เด็กหญิงศรียาจะเดินทางมาจากบ้านของเธอในวันจันทร์ตอนเช้า เพื่อที่จะมาเรียนและจะมาพักที่หอพักนักเรียนของโรงเรียนบ้านอูตูม ระยะเวลาที่เด็กหญิงศรียาอยู่ที่โรงเรียน เด็กหญิงศรียาเป็นเด็กดี มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และอีกทั้งยังช่วยกิจการต่างๆในโรงเรียน เด็กหญิงศรียามีความมุมานะในการศึกษาเล่าเรียน เมื่อตัวเธอเดินทางมาจากบ้านถึงโรงเรียนแล้ว เธอก็จะใช้ชีวิตในโรงเรียนอย่างคุ้มค่าและมีความสุข ไม่ว่าจะทำกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ช่วยงานคุณครู และเธอก็จะตั้งใจเรียนทุกๆวิชา เพื่อจะเก็บเกี่ยวความรู้ เพื่อจะนำ ความรู้ไปใช้ในชีวิตของเธอ และทำให้ครอบครัวของเธอดีขึ้นต่อไป
คำต่อมา วัฒนธรรม วัฒนธรรม
ค่ะสวัสดีนะคะดิฉันวัชรีสุพรรณค่ะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอูตูมนะคะ ในภาพของมุมมองนะคะว่า ทางโรงเรียนนะคะได้เสนอเด็กหญิงศรียา พัลลภศิริเข้าไปนะคะเป็นตัวแทนนักเรียนเรียนดีแต่ยากจนนะคะ เด็กหญิงศรียาเนี่ยเป็นเด็กที่ มีกิริยามารยาทเรียบร้อยเป็นเด็กที่มีน้ำใจนะคะและก็ที่สำคัญก็คือผลการเรียนเนี่ยค่อนข้างดีค่ะเกรดเฉลี่ยเมื่อปีที่แล้วนะคะ ศรียาได้คะแนนตั้ง 3.5 นะคะซึ่งถือว่าเป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียนดีมากนะคะแต่ฐานะทาง บ้านนะคะทางครอบครัวของศรียาจะยากจนมากเลยครอบครัวของศรียาจะมีพี่น้องอยู่4คนค่ะรวมกับแม่ก็เป็น5คนนะคะคุณพ่อของศรียาเนี่ยตอนนี้นะคะได้หย่าร้างกันนะคะศรียาได้อยู่กับคุณแม่นะคะ ศรียามีพี่น้องอยู่4คนค่ะพี่ชายคนโตนะคะได้ไปบวชเรียนเป็นพระนะคะอยู่ที่ในตัวเมืองค่ะศรียาเป็นน้องคนที่2ซึ่งตอนนี้ก็เป็นพี่ใหญ่ของครอบครัวนะคะ มีน้องชายอีกคนหนึ่งนะคะเรียนอยู่ชั้นป.6 ซึ่งก็มาเรียนที่อุตูมเช่นกันนะคะ ส่วนน้องเล็กนะคะตอนนี้อายุกำลังประมาณ1ขวบนะคะก็อยู่กับคุณแม่ที่บ้านคุณแม่มีอาชีพ ทำสวนทำไร่ค่ะ ตอนเย็นนะคะ คุณแม่ก็จะเอาอาหารจากทางไร่มาเลี้ยงลูกๆนะคะซึ่งตอนนี้แม่ก็อยู่กับลูกชาย คนเล็กนะคะอยู่ที่บ้านเพียงลำพังส่วนศรียากับน้องนะคะก็มาเรียนที่โรงเรียนบ้านอุตูมค่ะ ฐานะทางบ้าน วันเสาร์อาทิตย์ศรียาไม่สามารถจะไปรับจ้าง ขนกระหล่ำหรือรับจ้างนอกเหนือจากตรงนี้ได้เลยเพราะศรียาจะต้องไปช่วยครอบครัวนะคะหาฟืน ไปถางไร่ที่ในไร่นะคะดิฉันนะคะอยากจะให้ ครอบครัวของ ศรียานะคะได้รับ โครงการดีๆนะคะอย่างน้อยศรียาถ้าได้รับการสนับสนุนบ้านหลังเล็กๆหลังนี้นะคะก็คงจะเป็นอะไรอะไรที่อบอุ่นสำหรับครอบครัวนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะเพราะถ้าศรียากลับบ้านไปปุ๊บเนี่ยศรียาก็จะไปอยู่ในบ้าน ที่ เล็กๆหลังนี้นะคะเนาะแต่ถ้าได้รับการสนับสนุนนะคะก็คงจะเป็นอะไรที่วิเศษสุดนะคะเป็นการเติมเต็มให้กับ เด็กคนหนึ่งที่ด้อยโอกาสค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม เรื่องราวทั้งหมดนี้นะฮะก็เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงศรียา พัลลภศิรินะครับอย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นเพียงแค่บ้านหลังเล็กๆนะครับไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเลยสักอย่างนะครับไฟฟ้าก็ไม่มีนะครับแต่อาศัยอยู่ด้วยกัน4คนนะครับก็มีแม่กับ น้องๆนะครับอย่างที่บอกว่ากำลังหลักนะครับในบ้านนี้ก็คือแม่ เพราะว่าอย่างที่ กล่าวไว้ข้างต้นนะก็คือ ครอบครัวของสียานะครับพ่อแม่ต้องแยกทางกันนะครับกำลังหลักก็จะต้องตกเป็นของ แม่นะครับ ถึงแม้ว่าครอบครัวนะครับจะมีปัญหานะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค ต่อเด็กหญิงคนนี้เลยนะครับเขาก็เป็นเด็กดีนะครับช่วยพ่อแม่ทำงานนะครับ ทำทุกอย่างนะครับเหมือนคนอื่นนะครับไม่ได้เป็นภาระไม่ได้เป็นอะไรให้กับคนอื่นนะครับเด็กดีคนนี้นะครับเราควรสนับสนุนนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเรื่องราวนี้เป็นข้อมูลจากทางโรงเรียนนะครับทางโรงเรียนบ้านอูตูมยังไงก็ขอฝากนะครับพิจารณาเด็กหญิงสียา พัลลภศิริด้วยนะครับเพราะว่าเด็กดีคนนี้เราควรที่จะต้อง ช่วยเหลือนะครับเพื่อที่เขาจะเป็นกำลังหลักของชาติต่อไป นะครับกลับสวัสดีครับ